เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
เอาแล้วครับ ตกใจมากเลยครับตื่นเต้นเยอะครับ ผมตื่นเต้นมากครับคลิปนี้ครับ
ลูกป่าครับ
โอ้โห
โอ้ยเพียง
โอ้แจ๋ว ไม่หล่น
แนมตัวใหญ่
เอ้า นี่นี่ชนอีกแล้วอย่ามุด เอาแล้วเหรอ
เอาครับเอาครับ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
นี่ครับได้ตื่นเต้นครับ
โอ้โห
ว้าครับ
โลครึ่ง
โอ้โห
โลครึ่งครับตัวเนี้ย
เป็นไงเป็นไง
สามคูณกักเลยครับ
เออแสดงว่าแม่มัน อืม นกคอกไปปล่อยนะครับ ได้ตัวได้ตัว อืม
มันพระใหญ่นะครับ หมานแท้
หวานแท้ นกกุลพารวย สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับ วันนี้ลุงน้อยมาที่สวน เสียเสียชัยนะครับเสียชัยนะ ใช่ เดี๋ยวมาดูปักเบ็ดนะครับผมที่สุพรรณบุรี ไปเลยครับ ถ่ายได้ป่ะ ฮะ เออนี่ครับ ถ่ายตอนปักนี่แหละ ลงไปยานแล้ว โอ้หกเจ็ดแล้ว ถ่ายได้ไหม ถ่ายทำได้ไหม <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้ปลานะครับเพิ่งจะลงเบ็ด ไปเจ็ดหลังแล้ว ตอนนี้ ห้าโมงกับสี่สิบเอ็ดนาที ใช้เหยื่ออะไร เดี๋ยวเขียด ฝนตกเมื่อคืนเก็บเก็บเขียดได้ไง
ได้ได้ได้
ไหนดูเหยื่อ
เยอะเหมือนกันแหละ
กี่ตัวเขียด
เยอะเยอะ
อ่านี่ครับ เขียดเขียดอ่าฝนตกเมื่อคืนนะ เดี๋ยวได้เขียด เบ็ดกี่หลังใช่
สามสิบ
อืม สามสิบหลัง นี่นะครับ เบ็ดคันไม้ไผ่
เดี๋ยวมืดแล้วค่อยมาละ
เดี๋ยวมืดมาละ ปักในไร่ตัวเองนี่แหละ <laughs> เหยื่อเขียด เอาปลาช่อนออกนะมันกินลูกปลา ปลาหมอไอ้คางดำไม่มีเหรอ
ไม่ยังยังยังไม่เกิดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปักเบ็ดเอาปลาหมอคางดำวะ
เออยังไม่ยังไม่เกิดมายังไม่มา
เออ ยังไม่มาถึงนี้ใช่ไหม
ยังยังยัง
โอ้โหนี่ชาย เขียวเสวย นะ มีลูกแล้วเนี่ย
กระเทย
กระเทยเหรอ
พี่ดูให้ดีนี่
เอาไม่ติดเหรอ นี่กระเทยเหรอ
นี่ลูกดี
อืม
นี่ลูกจริง
อืม
นี่กระเทยหมด
อันนั้นกระเทย
นี่ลูกดี กระเทยหมดกระเทยหมด
อืม
กระเทยหมดหมดนนลูกดีโอ้โห
อ่า
น้อยพี่
อ่า
ดู
ดูยันรู้ว่าลูกเป็นกระเทยนะ เสียนนะเนี่ย เป็นเพราะอะไรมันถึงแพงมันติดยาก
ไม่รู้โอ้โหทำยากพี่น้อย
ทำยากเขียวเสวย
อืม
ทำยากนะเขียวเสวยมันติดยากปีละครั้ง แล้วสวนนี้ก็สวยด้วยครับลูก รับรองว่าแก่จัด นะ แก่จัดกินได้ทุกลูกถึงเก็บ <laughs> ไปต่อครับ นี่เขียวทั้งนั้นเลย
เนี่ยพี่ดู เนี่ยมีลูกดีลูกเดียวเนี่ยเห็นปะ
อ่า
เห็นปะ
อ่า
เนี่ย ดูทำมะม่วงทำยาครับ
ทำยากเขียวเสวย
เออดูสี่หาช่อมีลูกดีลูกเดียว
<laughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะเขียวเสวย ไม่เหมือนเดือนเก้า เดือนเก้านี่ทำง่าย
ใส่ปุ๋ยฝนตกยังไม่ละลาย
น่ะ กินปุ๋ย แต่ว่าต
เนี่ยพี่ดูบางช่อมันบดจะดีมันก็ดีพี่
อืมแล้วแต่แล้วแต่ต้นมันสมบูรณ์
เห็นปะ เออไม่ใช่อ่ะ มันเป็นมันเอง
อืม เป็นมันเองนะ
อืม
นี่เขียวเสวย ต้นมันอายุเยอะแล้วนะนี่นะ
อืมใช่สามสิบปี
สามสิบปีนะครับเนี่ย <laughs> จะจะรื้อก็เสียดายนะมันยังมีลูกให้เก็บอยู่ครับเนี่ยดูตลิ่งมันเริ่มนั่นนะเพราะว่ามันหลายปีแล้ว ต้องคำไหม สามสิบปีแล้วนะ ใส่สลับกันนะเนาะ
อืมให้มันตรงกันพี่จะได้จำจำง่าย
สองฝั่ง ตรงกันจะ จับง่าย จะได้ไม่หลง เขียดกำลังพอดีคำเลยนะ อืม
ลูกดีไม่กี่ลูก
อืม
เห็นไหม เนี่ยกระเทยหมดหมดกระเทยหมด
อ่า
หมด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 กระเทยหมดเลยทุกลูกเลย
<laughs> เออ
นี่ลูกดีลูกหนึ่ง
ลูกดีอาจจะติดมาเลย
ลูกหนึ่ง บางคนดูนี่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
อ่า อ่า
ดูดิ
ถ้าดีจะติดมา
โอ้โห
ยาวเลยสวยๆ
ทำยากดิ
ทำยากเขียวเสวยเนี่ยเนี่ย นี่ก็เทยนะมั้งเนี่ย
เลยทางวัด
ทำยาก ยอมรับเขียวเสวยเนี่ยทำยากกว่าจะติด
ใช่
อืมดูดิ
ตอนเที่ยวแก่แหละ
อืมตอนเขียวแก่มันก็จะชอบมาเจาะนะ
ล้อแมงวันทอง
อืมตอนติดดีแล้วเนี่ย เนี่ยมันวันทอง เอากาวมาแปะมันก็ติด ไม่งั้นเจาะลูก อะไรปักมั้งยัง
ไม่เคยเลย
เหรอ
อืม
รอบนอกนะอับอับ
พี่ดอยเอาไม้ค้ำโยงตัวหน่อยนิดนึงไง
อืม
ไม้ค้ำโยงตัวนิดนึง
ให้มันแข็ง เออ ปลาไหลมันต้องใช้นอกเนี้ย
อ่าปลาไหลต้องใส่ต้องรอบนอกลกๆ
อืม รอบรอบนอกเนี้ย เฮ้ยปุ๊บไปเมื่อกี้อะไรไม่รู้
ไม่หรอกครับเยอะนะ
สภาพเหรอ สภาพได้นะต้องเอาเหยื่อเหยื่อหมู
เคยปักเบ็ดเนี่ยได้ได้ทิ้งสามตัวสี่ตัวได้
เหรอ
เออ
เอาเหยื่ออะไร
นี่แหละ
เขียดดีนะ
เออ นี่แหละปักปักปลาช้อนนี่แหละ
อืม
สภาพกินครับ
ปลากินตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่โลประมาณโล
อืม เอามาปล่อยป่ะหรือว่ามาเอง
มาเอง
สภาพน้ำนะครับกินอร่อยนะ เอาวะเนี่ย เดินกลับ
เดี๋ยวไปทางนู้นอ่ะ
อ่า
เอาแต่คันนี้คันเดียว
อ๋อ
รอบนอกเขาแหละได้ปักต้องคันได้สองคันเลย
น่ะเนี่ยรอบเนี้ย
อืม
มันไม่ค่อยมีคนปักกันเนาะ
มันรก มันรกแล้วว่า วางไอ้เครียดไม่ได้ไงมันอยู่บนแน่ไง
เออ มันต้องอย่างเงี้ย
เออมันต้องโล่งๆหน่อย
พี่ไม่ได้ปักนานแล้วปลา มีอยู่แล้วปลาช่อนนะ วางเหยื่อให้ลอยน้ำเลย แมลงวันทองครับ เนี่ยติดเออ ติดที่ต้นเลย แล้วอะไรล่อแมงวันทองอ่ะ
ฮะ
เอาอะไรล่อมัน แมงวันทอง
น้ำยาพี่
เออ
น้ำยาขวดละร้อยกว่าบาท
อืม
พี่ก็เอาเศษผ้าระหว่างไว้ไอ้กระดาษแมลงวันทองไอ้แมลงวันน่ะ
อืม อืม
ที่ดักแมลงวันเจ้าอ่ะ
ที่แบบ อืม
อืม ที่เอาเศษกระดาษไว้ตรงกลาง
แล้ว อืม
แล้วก็ น้ำยาหยดไปช่องสามหยดแค่นั้นแหละ
อืมแล้วก็มาตอมติดนะ
แล้วมันมันได้กินแล้วมันมาเลย
เออ งั้นเจาะเสียหายหมด เจาะลูกแก่ๆ อืม ดักปลา รอบดักปลา
เพราะว่ามันต้องให้เดินก้าวมันยังไม่แตกเลย
อืม
เนี่ยพอแตกมันก็ออกท้อมันก็มีลูก
ออกช่อเลยเนาะ เราก็ต้องแต่งมันในงั้น
อืม
แต่งกระตุ้นให้มันแตก
สำคัญไม่แตกซื้ออยู่ไง
อืม เดือนเก้ามีแล้วเนี่ยถ้ามีถ้าติดแต่มันออกดีนะ ถ้าออกก็ติดเชียวเนาะ
ใช่ สำคัญมันโทรมแล้วมันมันไม่แตกแค่นั้นแหละเป็นเก้า
เออ เบ่งลูกไม่ได้ <laughs> เบ่งยาก มีอยู่แต่ว่ามีน้อยไม่เหมือนต้นต้นสาว ม่วงไหมต้นสาวนี่ก็ออกลูกดี
ยากมั้ง อืมพอแก้แล้วมันยาก
อืมก็เหมือนกับคนนั่นแหละ คนสาวคนนั้นก็ออกลูกดี แล้วแก่แล้วไม่มีแรงเบ่ง เนี่ยไหม เนี่ย เรือรดน้ำเอ้ยมีนั่งขับนะ นั่งไปแล้วก็พ่น สบายเลยเนี่ย รดน้ำ เนี่ยต้องทำร่องให้มัน ถึงกันหมดนะ ขี่ไปได้แบบว่าดันไปเรื่อยๆเอาไม้ดันไปดันไป น้ำก็จะพุ่งออกไปทั้งสองข้าง
ที่ตามผมไม้มันดินแค่ก้อน
ดินมันแข็ง บรรยากาศนะเนี่ย เดี๋ยวผมมากางเต็นท์นอนอยู่นี่แล้ว
เนี่ย
<laughs>
พี่น้อยดูดิ
อ่า
เนี่ยมองใหม่
ห้องใหม่
มันยังไม่งามเลย
อ่า
เพราะว่ามันเตี้ยไปหน่อย
เตี้ยเตี้ย
อืม
พอ รากมันลงมามันก็ชื้นตัวละ
ใช่ เนี่ยซ่องร้องเนี่ยผมเป็นยอด
อืม
ยังไม่ได้ลาดเลยนะมะม่วงในซ่องร้องเนี่ยดูดิ
อืม
ดูมันเจริญหูเจริญตาที่ไหนอะ
แต่มันก็ยังดีมันดีก็ร่องนู้นร่องนู้นมันจะตายเนาะ
ต้นงามงามมันต้องต้นตรงนี้เห็นป่ะ
เออ
ต้นเดียวมีลูกเห็นป่ะ
อืม
เห็นป่ะ
ตอนนั้นสูงแล้วไง
เออนั่นแหละงามอยู่ต้นนึงนะ
เออนั่นให้ระดับระดับคันล้อมนั่น
เออ
ใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ งามต้องงาม
<coughs> มันต้องสูงยิ่งสูงยิ่งดีอ่ะ
เออใช่
เพราะรากมันแฉะทุกปีทุกปีไงปีนี้ก็ท่วมแล้วก็ดำดำดำก็ไม่ไม่โตแล้ว
ไปพอ
โอเค
ต้องต้องคุ้มไปละ
สองทุ่มเจอกันครับผม <laughs> เดี๋ยวสองทุ่มพี่มา โอเครอติดตามนะครับผม
นั่นแหละผมอยู่บ้านกำนันนั่นแหละ
อ๋อ จะเรียกแล้วกัน
ได้
สองทุ่มมา มานะครับผม
หมายเดิม
หมายเดิมนะครับหมายเดิมหมายข้างบ้าน <laughs> หมายข้างบ้านนะครับ มามา <laughs>
ทีนี้ปลาเยอะนะครับ
ถ่ายเยอะไหม
เยอะครับ
ขังไว้เนาะ
ครับเขาพกห้องมาด้วยครับ ห้องชอบปลาครับ
<laughs> ผม <laughs> ผมชอบปลานะ
ครับ
ไป
คืนนี้เราเต็มที่ครับต้องจับปลาได้เยอะครับเขาพกห้องมาด้วยครับ
เต็มที่ ได้นะ <laughs> พกของมาด้วย
ครับ
มาพี่
ไป
ไปล่าครับ
มาล่าปลากันครับ
เวลาปลา
เขามีห้องมาด้วยครับ
ยี่สิบ นี่เป็นพัน
ยี่แปดนะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ
ไปดู
ตาดิจิเตอร์
เป็ดประมาณ
จะได้ลุ้นกันนะครับ
ไปรุนแน่นอน
ปลาเยอะขนาดไหนครับ
ไป
จะไล่ผมครับตอนนี้เดินก้าวได้ครับ
<laughs>
ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะฮุบเหยื่อนะครับ ตอนนี้ครับ
ลูกชาย
ตอนนี้ไม่ได้เวลาครับ
ยุบโชว์หน่อยดิยุบโชว์ เอฟ ซี หน่อย
ลูกชายครับขันแล้วครับขาแล้วครับเอามาจาก
เงียบเลย
ขานะ
ที่ไหนครับ
เงียบนะครับ
ฝนตกก็คัน
ไม่มีครับ
ฝนตก
แล้วบอก ที่บ้านป่าเยอะครับ
ไม่ดิ้นไม่ดัน
โอ้โหวันก่อนพี่หน่อยสิบแปดขันกินหมดเลย
กินหมดเลย
ครับวันนี้ง่วงแล้วครับ
วันนี้ก็พรรษาครับ
เออ
ไม่กินแล้วครับ
เออ
ครับ
วันนี้วันวันเข้าพรรษา
ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เออ
มันยอดมาก
ไม่แน่นะครับวันนี้วันเข้าพรรษานะ
โอ้พี่แป๊ะ ลูกชายโมเก่งโง่เนี่ย
วันนี้วันนี้เข้าพรรษาเราต้อง
ลูกชายต้องคนไม่มีนะครับ
อืม
วันนี้ก็พรรษาครับปลากิน
ป่าไปทำงานแล้วครับ
จำศีล
เฮ้ยเขาต้องไปวัดกันเวียนเทียนใช่ไหมวันนี้
ไม่เอาแล้วครับเที่ยวแล้วครับ
เงียบเงียบจริงว่ะ
วันพระนี่มันจริงๆนะ
ต้นมึงดูเขี้ยวนี่ออกเต็มต้นปิดนะต้น มันเป็นกระเทยแล้วครับ เออ ไม่มีลูกดีเลย น้อยเคี้ยเลย
น้ำใหม่นะจะได้ไอ้ที่ข้างอันเพื่อน
ข้าวมันเงียบจริง
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับ
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
ตกใจมากเลยครับตื่นเต้นเยอะครับ ผมตื่นเต้นมากครับคลิปนี้ครับ
ลูกป่าครับ
โอ้โห
เอาเอาเอามีแต้มมีแต้มเนี่ย
ได้แล้วครับ
ได้
ขนาด อืมรุ้นมาต้องนานครับ
เก้าตัวโล
ครับ
หาตัวโล
อย่างนี้ตามปลาเค็มดีนะครับ
ตามปลาเค็มปลาเค็ม
ครับครับปลาเค็มครับ
เก้าตัวโลครับ
อ้าวยังดีนี่แต้มถือว่าได้หนึ่งแต้มครับ
ครับ
โอ้โห
อย่างเงี้ยปลาเค็มดีนะครับ
ตัวประมาณสามโลครึ่งครับ ลุงชายครับสามโลครึ่งครับ
สิบตัวโล
ที่บ้านมีงี้นะครับชายสามโลครึ่งครับ
สิบตัวโล
ประมาณสิบตัวโลครับ
อืม ถือว่ามีแต้มหนึ่งหนึ่งแต้ม หรือจะปล่อย
ไม่ปล่อยครับปลาเค็มได้นะครับ โขลน้ำแกงก็ได้กับแกงส้มครับ
ลุงหนอนนะจะให้ใหญ่ๆหน่อย
ไม่มี
ได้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  ปอกบอกนี้ก็ได้ครับไม่น้ำลึกครับน้ำตื้น
ได้ได้
สายเอาไม่หมดละ
ดีที่สุดในสุพรรณนะครับ
อืม
ลุงชายพูดเก่งจังเลย
เราเก็บเรื่อยๆนะครับปอกบอกเล็กๆครับ เราเก็บแต้มมาเยอะนะครับ
เจ็บเลยเจ็บหมด
กัปตันก็บอกว่าลูกชายบ้า
<laughs> พูดเก่งเนาะ ซัน
มันได้นะเนี่ย
โต้ไวจริง
เอองั้นกำลังไอ้เบี้ยวเลยนะ
ๆจะล่นเปล่า
ไม่ลดลอก คำคำเอาไม้คำหน่อย
คำไม้นะ
ต้องขามาเดินเดินเดินนะ
ไม้มันจะหัก
โอ้ยเพียง
โอ้แจ๋ว ไม่หล่น
ยำตัวใหญ่
โอ้ <laughs> นี่นี่ชนอีกแล้วอย่ามุด เต็มเต็มเลยใช่ไหม โป๊กเลย
อาจารย์ไอ้เหี้ยหัวชนโง่ด้วยเนี่ย
กิ่งไม้ไม่หลบ
หมูเยอะ พี่ จะขายหมู
เฮ้ยยุบว่าแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาครับเอา
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
ไม่เอาทีครับ
ได้ตื่นเต้นครับ
โอ้โห
ว่าครับ
โลครึ่ง
โอ้โห
โลครึ่งครับตัวนี้
เป็นไง
เจอเจอเนาะ
เป็นไงเป็นไง
สามพูนกักเลยครับ
เออ
สามพูนกักครับ
ไอ้กด
ปลาดุกหรือปลาช่อนครับ
ช่อนช่อน
ปลา
ห้าตัวโล
ปลาครับ
อืม
โอ้โห
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ที่บ้านเรียกปลาคอกครับ
<laughs> สองแต้มครับสองแต้ม
อย่างนี้เรียกปลาครับ
นี่ลูกหนอเขาไปตัดมันต่อ
ต่อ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 
โอ้โห
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเนี่ยครับภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
ชายพูดเก่งขี้ไพ่ดิ
เนี่ยเรียกภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ สมัยก่อน ตะเกียบปัก
เดี๋ยวต้องไปจับเขียดเมื่อวานนั้น แถวนี้ไม่มีไส้เดือนเนาะ
ไม่มี
ไส้เดือนก็ได้จะเขียด
ถ้าเดือนปลาไหลกิน
อืม
ปลาไหลชอบจังเลยถ้าเดือนนะ
อืมข่าว
นะครับ
สองแต้มครับ
เรียกมายกหย่อนะ
เราก็ไม่ย่อท้อนะครับมันต้องรอเวลานะครับ
กระเพื่อมมา เอาเลย กระเพื่อมมา เบ็ด
โอ้ตัว
ตัวเล็ก อ่า
เนี่ยพี่
โอ้นู่นปลาอะไรนู่น
ปลานิล
นู่น
เนี่ยถ้ามีชะมวกก็แทงได้เลย
ได้เนาะมันก็ไม่กลัวคนด้วยนะ
เออ
อ่ะแล้วนู่นสามแต้ม ตัวตัวไม่ใหญ่รุ่นรุ่น นี่ป่ามันผอมไปหน่อย
ตัวนี้เอาไม่ได้ว่ะพี่
อืมผอม
อืม
อืมปล่อย
เป็นลูกคอก
หัวโต อ๋อว่าแต่ว่ามันเลี้ยงลูกมันเนาะ ก็เมื่อกลางวันตอนเย็นเห็นอยู่ลูกคอกตรงเนี้ย แสดงว่าแม่มัน อืม นกคอกตัวนี้ปล่อยนะครับ อืมสิทธิ์มีสิทธิ์ครับ เห็นไหม เออ ตัวใหญ่นะเนี่ย ได้ไหม
พอประมาณพี่
พอเออ ตัวรุ่นรุ่น สี่แต้มแล้ว เนื้อปลาไม่ค่อยอ้วนเนาะ
ตัวนี้ใช้ได้
จะได้ สี่แล้วปล่อยไปตัว อ่า เหยื่อหมดเหรอ
เพชรเพชรต้องขัน
เหยื่อหมด เอ้าไม่เข้าอ่ะ ถ้าเอาหมูใส่ได้ไหม หรือไม่ค่อยกิน
หมูต้องไว้ใต้ดินเลย
อืม
อ่ะ
น้อยแค่นิ้วก็น้อยแค่นิ้วนี่เรามาใช้ไฟไม่ได้นะมาแค่นิ้ว
สี่ตัวแล้ว ปล่อยไปตัวหนึ่ง
ได้อย่างเงี้ย โอ้นะให้ให้ให้ป้าไปเลย
ตัวข้าเลยเดี๋ยวจะท่องตัว นะเดี๋ยวฟ้องขาย
เลขสองคัน
เยอะหมดพี่ ไม่เยอะหมด
เดี๋ยว หมด นิ่ง
ได้พี่
อืมได้อะ อ้าวได้ได้ได้ตัว ตัวไม่ใหญ่ อืม ได้ตัวได้ตัว อืม เจ้าเจ้า
วันนี้วันพระใหญ่นะเฮ้ย
<laughs> ขนาดวันพระใหญ่นั่นฮะ
ทางนี้ดิ
ฮะ
วันนี้วันพระใหญ่นะครับ หมานแท้
หวานแท้ สกุลตะรวย
เรื่องกี่ขัน
หมดแล้ว มี ผมไม่เอา
น้ำไส้เนี่ยจะบอกกันได้เรื่องเลยเนี่ยอยู่บนยานี่
โอ้โห
ใช่ป่ะ ไม่ใช่
ใช่เดี๋ยวไปเลย
ปลา
ใช่ป่ะ
อะไร อืม
ต้นมันจะเอาแกงขาวให้ตัว
ไปเรียบร้อยสรุป
หมดจบพี่ สี่ห้าแต้ม
สรุปนะ สี่ห้าแต้มเนาะ ปล่อยไปตัวหนึ่ง ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ห้า
เหลือสี่เนาะ เพราะว่าปล่อยไปตัว เลี้ยงตะคอกนะ โอเค
เคยอยู่หวานกุ้ยไง
เออ
แล้วมึงกล้ากันก็ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เขาไปเขาไปค่ายห้วยกูกลับไม่ได้กินเขาไปแป๊บเดียว นี่ไปดับเครื่อง
โอเค
ลุงรับพี่ดอยไปด้วย
โอเค ไป เรียบร้อย ห้าแต้มนะครับ โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จบคลิปไว้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ ไป